เปิดชีวิตจอห์น เครเมอร์จากชายธรรมดาสู่ฆาตกรจิ๊กซอว์ แฟรนไชส์ Saw อาจสร้างชื่อมาจากกับดักอำมหิตที่เรียกเสียงกรีดร้องจากเหยื่อมานานกว่า2 ทศวรรษ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าหนึ่งในไอคอนสำคัญของแฟรนไชส์หนังชุดนี้คงเป็นอะไรไม่ได้ นอกจากตัวละครสำคัญอย่างจอห์น เครเมอร์หรือที่เรารู้จักกันในนามฆาตกรจิ๊กซอว์ และเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมก่อนดู Saw ภาคล่าสุดที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ 28 กันยายนนี้ เราขอใช้เวลาไม่กี่นาทีต่อจากนี้ สรุปเรื่องราวของไอคอนแห่งโลกสยองขวัญให้คุณได้ชม ระวังคลิปนี้มีสปอยแบบเต็มพิกัด
Hello and welcome.
ชีวิตที่กำลังไปได้สวย จอห์น เครเมอร์ วิศวกรโยธาที่ชีวิตกำลังไปได้สวย เขาและหุ้นส่วนธุรกิจเข้าซื้ออดีตโรงงานชำแหละเนื้อกีเดียน เพื่อก่อตั้งเป็นมูลนิธิการกุศล จนกระทั่งจุดหนึ่งของชีวิต เขาได้ลงหลักปักฐานกับแฟนสาวจิวทัก และช่วย support เธอ เปิดคลินิกบำบัดผู้ใช้ยาเสพติด โศกนาฏกรรมครอบครัว ทุกอย่างในชีวิตเขากำลังไปได้สวย จนกระทั่งกลางดึกคืนหนึ่ง ในปี 1994 เมื่อขี้ยาคนหนึ่งที่ชื่อเซซิล พยายามปล้นคลินิกของจิวและทำร้ายเธอบาดเจ็บจนแท้งลูก เมื่อตกอยู่ในห้วงแห่งความเศร้า จอห์นเริ่มทำตัวเหินห่างจากจิว ไม่นานหลังจากนั้น เขาได้ข่าวจากคุณหมอลอเรนซ์ กอร์ดอน ว่าตัวเขามีเนื้องอกในสมอง แบบที่ไม่สามารถผ่าตัดรักษาได้ ทุกปัญหาที่ถาโถมทำให้จอห์นเลือกจบชีวิตตัวเอง โดยการขับรถพุ่งตกจากหน้าผา แต่เขากลับรอดได้อย่างปาฏิหาริย์การที่เขารอดตายในครั้งนี้ มอบมุมมองใหม่ให้เขา แน่นอนว่าขั้นต่อไปคือการแบ่งปันมุมมองนี้ โดยการจับเหยื่อผู้โชคร้ายเข้าไปในกับดักนรกที่ต้องแลกด้วยชีวิต จุดกำเนิดเกมอำมหิต เหยื่อรายแรกที่ได้ลิ้มรสเกมอำมหิตของจอห์น เครเมอร์คือเซซิล โดยใช้ตุ๊กตาไขลานบิลลี่เดอะพับเพตตุ๊กตาที่เขาตั้งใจจะทำให้ลูกที่ไม่ได้เกิดมาของจอห์นเป็นเสมือนสัญลักษณ์แทนตัวเขา เมื่อชีวิตของเหยื่อรายแรกอย่างเซซิลต้องจบลงด้วยความตายจากกับดักสุดสยองของจอห์นเขากรีดเนื้อส่วนหนึ่งบนร่างของเซซิลเป็นชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ หลังจากนั้นไม่นานสัญลักษณ์จิ๊กซอว์ได้กลายเป็นตัวบ่งบอกผลงานบนตัวเหยื่อทุกคนของจอห์นจนสื่อต่างๆขนานนามเขาในชื่อฆาตกรจิ๊กซอว์ กันยายนนี้ จอห์น เครเมอร์ ไอคอนความสยอง กำลังจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมเกมอำมหิตที่มาจากแค้นส่วนตัว เตรียมตัวกลับสู่รากเหง้าความสยอง
The cancer is still spreading. I'm afraid there's nothing else we can do.
เมื่อจอห์น เครเมอร์ที่กำลังเจียนตายจากเนื้องอกในสมอง ได้พบว่ามีแพทย์กลุ่มหนึ่งในเม็กซิโก มีปาฏิหาริย์สามารถหาทางรักษาชีวิตเขาได้ แต่แล้วเขากลับพบว่าการรักษาเป็นแค่เรื่องหลอกลวงเพื่อหวังเงิน แพทย์กลุ่มนี้เป็นเพียงแก๊งต้มตุ๋นที่ไม่รู้เลยว่าเหยื่อรายนี้วิปลาสแค่ไหน
But what I have planned for each of you is very real.
ความแค้นครั้งนี้ทำให้เขาต้องสะสางให้สาสม ในเกมเอาชีวิตที่มีบททดสอบสุดวิปริตที่สร้างจากมันสมองและน้ำมือของต้นฉบับอย่างจอห์น เครเมอร์ เตรียมชม
This is not retribution. It's a reawakening.
SawX ชำแหละแค้นเกมตัดตาย 28 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์